ได้เวลาอีกแล้ว ได้เวลาลุงก็มา มาทำอะไรคะ มาชิมค่ะ นี่เลยจ้า เมนูวันนี้นะคะ ผักทอดกรอบค่ะ หน่อไม้ผัดพริกแกงค่ะ และนี่ค่ะ กวางตุ้งผัดไข่ค่ะ อ่ะชิมค่ะชิม อันนี้กวางตุ้งผัดไข่นะคะ ร้อนเธอร้อน careful เออเออ <laughs> โอ้ยลีลา โอ้ยอ่ะร้อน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 ปากพองอีกแล้ว Put something more ใส่อะไรอีกไหมคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ทำไมจะต้องยกจานขึ้นล่ะคะ ต้องมีเขย่าด้วยนะ ใช่ธรรมดาที่ไหน โอเค take the table please นู่นน่ะนู่นน่ะเอ้ย ไปไปเออเออลีลา
So we got some food. A bit tired today.
โอ้ลุงเหนื่อย
Walking in the hot sun.
โอ้ Tired from sun.
Yes, that takes my energy away.
<laughs> มาค่ะทุกคน
Okra
มาทาน
fries.
อาหารกับลุงค่ะ เมนูวันนี้นะคะ นี่เลยโอ้กรอบ นี่ ผักทอดกรอบค่ะ กวางตุ้งผัดไข่ และหน่อไม้ผัดพริกแกงค่ะ
Okay.
ตักไปเลยค่ะ หิวไหมคะ อ๋อ นิดหน่อย
A little bit.
อ๋อ นิดหน่อยอีกแล้วจ้ะ นิดหน่อยจ้ะ <laughs> ทุกครั้งที่ถามลุงนะหิวไหมลุงบอกหิวนิดหน่อย แต่กินไม่เคยนิดค่ะ กินเยอะ
Right. Bon appetit.
Cheers. เออเป่าเป่านั่นแหละอ้ำโอเค
Easy.
Easy <laughs> กินง่ายอ้ำโอ้โห เออ มองบนละ
Very easy.
ขอบคุณค่ะ
And we seem to have some bamboo shoot and some pork.
Yeah, pork stir fry with red curry.
Stir fry with red curry.
Yeah. หน่อไม้ผัดพริกแกง
Excuse me.
โอเค
There we go. Right. See what the bamboo shoots are like today.
เออเออ <laughs> กลับน่ะไม่ร้อนแล้วแต่ข้าวจะร้อน เดี๋ยวโอเค ขอบคุณค่ะ
No problem.
เออ take two มองบนอีกแล้วโอ้ กำลังจะคิดว่าให้โป้งดีไหม
And then we'll do another one of these.
โอ้ใหญ่ <laughs> เลือกเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆด้วยนะ
It was the closest one.
โอ้หยิบง่ายอยู่ใกล้จ้า อันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบทอดกรอบค่ะ นี่ อร่อยถูกใจลุงเลยจ้า ลุงกินง่ายอะไรก็กินค่ะ What you prefer? ทั้งสามอย่างเลย โอ้ ขอบคุณค่ะ เออเออ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Bye.